เจริญพร ท่านผู้มีจิตศรัทธา มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ทุกๆท่าน วันนี้เป็นวันศุกร์ ที่ เก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด เป็นวันหยุดราชการ เนื่องจากเป็นวันพืชมงคล ทำให้สาธุชนญาติโยม ได้กำไรบุญขึ้นมาอีกหนึ่งวัน คือได้มีเวลาว่างจากภารกิจการงาน เพื่อจะได้มาทำบุญ เพราะบุญนี้เป็นทรัพย์ที่แท้จริงของพวกเรา เป็นที่พึ่งที่แท้จริงของพวกเรา ที่พวกเราสามารถเอาติดไปกับตัวของเราได้ หลังจากที่ ร่างกายนี้ตายไปแล้ว แต่ตัวเรานี้ไม่ได้ตายไปกับร่างกาย ตัวเราอยู่กับใจ ใจนี้ไม่มีวันตาย ใจก็ออกจากร่างไป ถ้ามีบุญติดตัวไป ก็จะไปดีไปสู่สุคติ พวกเราจึงเชื่อในเรื่องบุญ เชื่อในเรื่องบาป แล้วก็พยายามทำบุญ ไม่ทำบาปอยู่เรื่อยๆ การที่เรา จะมี ความเห็นที่ถูกต้องได้ ว่าบุญ ทำให้เรามีความสุข บาปทำให้เรามีความทุกข์ กิเลสตัณหา ความอยากต่างๆ เป็นตัวที่ทำให้เราต้องไปผุดไปเกิด ไปเวียนว่ายตายเกิด การที่จะมีความเห็นอย่างนี้ได้ ก็ต้องเกิดจากการ ได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า เพราะว่าพระพุทธเจ้า เป็นผู้รู้ผู้เห็นความจริง ที่พวกเราไม่รู้ไม่เห็นกัน ถ้าเราไม่ได้ยินได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า เราจะไม่รู้ว่า เราไม่ได้ตายไปกับร่างกาย หลังจากที่ร่างกายตายไปแล้ว เราต้องไปต่อ ถ้าเรามีบุญเราก็ไปสุขไปสบาย ถ้าเรามีบาป เราก็ไปทุกข์ไปยากไปลำบาก ถ้าเรามีตัณหาความอยาก เราก็ต้องไปผุดไปเกิด อย่างไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้น อันนี้เป็นความรู้ที่พระพุทธเจ้า ทรงรู้ด้วยพระองค์เอง ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ความจริงอันนี้ แล้วเอามาเผยแผ่สั่งสอนให้แก่สัตว์โลกอย่างพวกเรา พวกเราก็จะไม่รู้ความจริงอันนี้ เราก็อาจจะคิดว่า พอร่างกายนี้ตายไปแล้ว เราก็จบ คือเราอยู่ที่ร่างกาย พอร่างกายตายไป เราก็ตายไปกับร่างกายด้วย การกระทำต่างๆที่เราทำไม่ว่าจะเป็นบุญหรือเป็นบาป ก็จะไม่มีผลตามมา แต่นี่เป็นความเห็นผิด เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ ที่ส่วนคนส่วนใหญ่จะเห็นกันอย่างนี้ เพราะว่าเขาไม่เห็นใจ ไม่เห็นจิต ที่จะออกจากร่างนี้ไป หลังจากที่ร่างกายนี้ตายไปแล้ว เขาไม่เห็นว่าจิตนี้จะไปสุขหรือไปทุกข์ ก็เพราะบุญหรือบาปที่เขาทำไว้นั่นเอง เขาจึงไม่กลัวบาปกัน เพราะใจของเขามีความโลภมีความอยากได้สิ่งต่างๆ เวลาอยากได้ เขาก็ไม่กลัวว่า ทำบาปแล้วจะมีผลตามมาหรือไม่ เพราะเขาเห็นแล้ว เขาคิดแล้วว่าไม่มีเห็นไม่มีผลนั่นเอง เขาเพียงแต่รับโทษก็เฉพาะเวลาที่ยังมีร่างกายนี้อยู่ เช่นถ้าไปทำผิดกฎหมาย ถูกเจ้าหน้าที่จับ ก็ อาจจะถูก จับไปขังคุกขังตาราง หรือก็จับไปประหารชีวิตเท่านั้น แต่หลังจากที่ร่างกายนี้ตายไปแล้ว ก็จะไม่มีผลตามมาอีกต่อไป นี่จะเป็นความเห็นของคนส่วนใหญ่ในโลกนี้ เขาจึงเขาถึงกล้าทำบาปกัน เขาถึงไม่ทำบุญกัน เพราะเขาเสียดายเงินทอง ที่เขาต้องเอามาใช้กับการทำบุญ เพราะเขายังมีความอยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ อยากทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ อยากจะไปเที่ยวที่นั่นที่นี่อยู่ เขาจึงต้องมีเงินไว้ใช้กับความอยากของเขา เขาก็จะไม่ชอบทำบุญ เพราะทำบุญแล้วก็จะทำให้เขา ไม่สามารถซื้อสิ่งที่เขาอยากจะซื้อได้ ไปเที่ยว ตามที่เขาอยากจะเที่ยวได้ เขาจึงไม่ชอบทำบุญ เขาชอบทำบาป เพราะเวลาทำบาป ทำให้เขาได้เงินทองมานั่นเอง นี่คือ ความเห็นผิดเป็นชอบ จะทำให้คนไม่กลัวบาป จะทำให้คนไม่ชอบทำบุญ แต่เวลาตายไปแล้ว เขาต้องไปรับผลบุญผลบาป ตอนนั้นก็สายไปเสียแล้ว อย่างพวกเดรัจฉานที่มาเกิดเนี่ย พวกสุนัข พวกแมว พวกนก พวกสิงสารสัตว์ต่างๆ พวกนี้เขาก็ทำบาปกันมาอย่างโชคโชน พอเขาตายไป เขาก็ต้องกลับมา รับผลบาปของเขา ต้องมาเกิดเป็นสัตว์ชนิดต่างๆ ก่อนที่จะหมด บาปถึงจะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ แต่พวกที่มีความเชื่อในพระพุทธเจ้า ในคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็พยายามจะไม่ ทำบาป พยายามจะทำบุญอยู่เรื่อยๆ เขาเวลาตายไป เขาก็ไม่ต้องไปใช้บาปใช้กรรม เขาไปรับผลบุญของเขา ในสวรรค์ แล้วหลังจากที่บุญที่เขาได้ ไปใช้ในสวรรค์นั้นหมดแล้ว เขาก็กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ ไม่ต้องมาเป็นเดรัจฉาน พวกคนทำบาปนี้ตายไปแล้วต้องไปใช้กรรมในอบายก่อน ไปตกนรกถ้าเป็นกรรมหนัก ออกจากนรกมาก็มาเป็นเปรตมาเป็นขอทาน จากเปรตก็กลับมาเกิดเป็นเดรัจฉาน เป็นสิงสาราสัตว์ต่างๆ แล้วถึงก็ค่อยกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่อีกทีหนึ่ง พอกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ก็กลับมาทำบาปใหม่ เพราะเขาไม่มีสัมมาทิฏฐิ ไม่มีความเห็นชอบ เขาไม่ได้ยินได้ฟังพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เพราะเขาไม่ชอบเข้าวัด ไม่ชอบฟังเทศน์ฟังธรรม เวลาฟังเทศน์ฟังธรรมแล้วจะง่วงนอน ถึงแม้จะเข้าวัด เวลาฟังเทศน์ก็หาเสาพิง หาฝาพิง พอพระเริ่มพูดธรรมะ ก็หลับ สับประงก ฟังไม่รู้เรื่อง ไม่ได้รับประโยชน์จากการฟัง ไม่รู้เรื่องของบุญ ไม่รู้เรื่องของบาป ไม่รู้เรื่องของผลของบุญ ของผลของบาป ก็จะกลับไปทำบาปเหมือนเดิม บุญไม่ชอบทำ พอตายไปก็ต้องกลับไปใช้ บาปใช้กรรมในอบายใหม่ แต่คนที่ชอบฟังเทศน์ฟังธรรม เวลาฟังก็ตั้งใจฟัง ฟังแล้วก็จะเกิด ความเชื่อขึ้นมา เกิดสัมมาทิฏฐิความเห็นที่ถูกต้องขึ้นมา เห็นว่าบาปทำให้ เราทุกข์ เห็นว่าบุญทำให้เราสุข เห็นว่าบาปทำให้เราต้องไปเกิดในอบาย เห็นว่าบุญทำให้เราไปเกิดในสวรรค์ ก็จะทำให้เรา มีความอยากจะทำบุญ ไม่อยากจะทำบาป นี่คือประโยชน์ที่เราจะได้รับจากการมาวัด มาฟังเทศน์ฟังธรรม มาเติมสัมมาทิฏฐิ ความเห็นที่ถูกต้อง เพราะถ้าเรามีความเห็นที่ถูกต้องแล้ว เราก็จะมีความคิดที่ถูกต้อง มีการกระทำที่ถูกต้อง ถ้าเราเห็นว่า ทำบาปแล้วจะต้องไปใช้กรรม เราก็จะคิดไม่ทำบาป แล้วการกระทำของเราก็จะไม่ทำในสิ่งที่จะทำให้เกิดบาปขึ้นมา ก็คือเราจะไม่ฆ่าไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดประเวณี เราจะไม่พูด สิ่งที่จะทำให้เกิดเป็นบาปขึ้นมา เราก็จะไม่พูดปด เราก็จะไม่เสพสุรายาเมา อบายมุขต่างๆ เพราะว่าการเสพอบายมุขนี้จะทำให้เราไปทำบาปต่อไป เพราะอบายมุขนี้ ไม่ได้ทำให้เราได้เงินได้ทองมา มีแต่จะทำให้เราเสียเงินเสียทองไป พอเงินทองหมด เรายังติด เรายังอยากเสพอบายมุขอยู่ เราก็ต้องไปทำบาป ไปลักขโมย หาเงินหาทองมาซื้อสุราดื่ม นี่คือการกระทำที่ไม่ดีที่เราจะไม่ทำ เพราะเรากลัวบาปกัน เพราะเรารู้ว่าตายไปแล้วเราต้องไปใช้บาปกันนั่นเอง นี่คือประโยชน์ที่เราจะได้รับจากการฟังเทศน์ฟังธรรม จะทำให้เรามีความเห็นที่ถูกต้อง ความเห็นที่ถูกต้องนี่สำคัญมาก ถ้าเห็นผิดก็จะคิดผิดพูดผิดทำผิด ถ้าเห็นถูกก็จะคิดถูก คิดถูกทำถูกพูดถูก พอคิดถูกทำถูกพูดถูก ผลก็จะดี ผลก็จะทำให้ใจเราเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง มีความสุข ถ้ามีความเห็นผิดก็จะคิดผิด ทำผิดพูดผิด ผลก็จะทำให้เราตกต่ำ ทำให้เรารับความทุกข์ รับความเสียหาย เพราะกฎแห่งกรรมเป็นอย่างนี้ ผลเกิดจากการกระทำของเรา เกิดจากการกระทำทางกาย ทางวาจา และทางใจ ถ้าใจคิดไม่ดีก็จะพูดไม่ดี ทำไม่ดี ใจจะคิดไม่ดีก็เพราะว่าไม่มีสัมมาทิฏฐิ ไม่มีความเห็นที่ถูกต้อง มีความเห็นผิด เห็นว่าบาปไม่มี ตายไปแล้วไม่ต้องไปใช้บาป บุญไม่มี ตายไปแล้วไม่มีผลบุญ ทำไปก็เสีย เสียประโยชน์ เสียเงิน เสียทอง เสีย เสียเวลาไปเปล่าๆ ก็เลยไม่ทำบุญ ทำแต่บาป พอทำแล้วตายไปก็ต้องไปรับผลของบาป เวลาอยู่ก็รับผลของบาป บาปผลของบาปในขณะที่อยู่คืออะไร ก็คือความทุกข์ใจ ความวุ่นวายใจ ความไม่สบายใจนี่เอง ทุกวันนี้ที่เราไม่สบายใจก็เพราะ การทำบาปของเรา แล้วก็การ คิดไม่ดีของเรา คิดอย่างไรถึงเรียกว่าคิดไม่ดี ก็คิดด้วยความโลภ คิดด้วยความโกรธ เพราะมีความหลง ไม่มี ไม่มีปัญญา ไม่มีสัมมาทิฏฐิ มีความหลงก็คือมีมิจฉาทิฏฐิ จึงทำให้คิดไม่ดี คิดไปในทางความโลภ คิดโลภ คิดโกรธ พอคิดโลภ คิดโกรธแล้วใจก็จะไม่สบาย พอไปทำบาปใจก็ยิ่งไม่สบายใหญ่ นี่คือ เรื่องของ กฎแห่งกรรม อยู่ที่ตัวเรานี้ไม่ได้อยู่ที่ไหน กรรมนี้อยู่ที่ตัวเรา เราเป็นเจ้ากรรมนายเวร เราเป็นผู้ก่อกรรมก่อเวรขึ้นมาเอง ด้วยความเห็นผิดเป็นชอบ เห็นกงจักรเป็นดอกบัว เห็นว่าทำบาปแล้วไม่มีผลตามมา แต่พอทำแล้วพอมีผลตามมา ก็กลัวหวาดกลัวไปหมด กลัวเจ้ากรรมนายเวรกัน เวลากลัวก็มาทำบุญกันสักครั้งหนึ่ง พอหายกลัวแล้วก็ หยุดทำบุญแล้วก็กลับไปทำบาปใหม่ นี่คือ สิ่งที่พวกเรา กระทำกันอยู่ทุกวันนี้ ถ้าเราคอย เข้าวัดอยู่เรื่อยๆ ฟังเทศน์ฟังธรรมอยู่เรื่อยๆ เราก็จะมีความเห็นที่ถูกต้อง มาคอยเตือนใจเราอยู่เรื่อยๆ ว่าอย่าคิดโลภ อย่าคิดโกรธ อย่าคิดอยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ เพราะความคิดนี้จะทำให้เราไปทำความ ไม่ดีกัน ไปทำบาปกัน ให้เราคิดไม่โลภ คิดไม่โกรธ คิดไม่อยากกัน แล้วเราจะได้ทำบุญได้ เราจะรักษาศีลได้ เราจะปฏิบัติธรรมได้ ทำใจให้สงบ ทำลายความโลภความโกรธความหลง ที่มีอยู่ภายในใจของเราได้ ดังนั้นเราจึงควรฟังเทศน์ฟังธรรมกันอยู่เรื่อยๆ สมัยนี้ไม่ต้องมาวัดก็ได้ เพราะว่าเรามีธรรมะไปถึงบ้าน เรามีหนังสือธรรมะ เรามีซีดีธรรมะ เรามีวิดีโอธรรมะ ไว้ให้ดูกัน เรามีรายการถ่ายทอด ผ่านดาวเทียม เปิดทีวีก็สามารถได้ยินได้ฟังธรรมะ กันตลอดเวลา ถ้าเราฟังอยู่เรื่อยๆเราก็จะ มีความคิดที่ถูกต้อง มีความเห็นที่ถูกต้อง ที่จะทำให้เรามีความคิดที่ถูกต้อง มีการกระทำที่ถูกต้อง มีการพูดที่ถูกต้อง พอเราทำสิ่งที่ถูกต้องผลก็จะเป็นผลที่ถูกต้อง ก็คือความสุขความเจริญก็จะตามมา ถ้าเราไม่ฟังเทศน์ฟังธรรมเราก็จะลืม เราก็จะถูกความเห็นผิดเป็นชอบมาครอบงำจิตใจ จะทำให้เราคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดี คิดผิดทำผิดพูดผิด พอคิดผิดทำผิดพูดผิด ผลที่ผิดก็ตามมา แทนที่จะเป็นสุขก็เป็นทุกข์ แทนที่จะเป็นความเจริญก็เป็นความเสื่อม ความเสียหายก็จะตามมา เนี่ยชีวิตของพวกเราทุกวันเป็นอย่างนี้ ถ้าเรามีความทุกข์มีความเสื่อมเสีย ขอให้เรายอมรับว่ามันเป็นผลที่เกิดจากการ คิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดี ถ้าเราอยากจะให้เรามีความสุข มีความเจริญ ก็ขอให้เราคิดว่าเราต้องคิดดีพูดดีทำดีเท่านั้น ดังนั้น ความสุขความเจริญหรือความทุกข์หรือความตกต่ำ ของเรานี้ไม่ได้ขึ้นกับใครทั้งนั้น ขึ้นกับการกระทำของเราเพียงอย่างเดียว คนอื่นไม่สามารถทำให้เราสุขให้เราเจริญได้ ไม่สามารถทำให้เราทุกข์ให้เราเสื่อมเสียได้ มีการกระทำของเรานี้เท่านั้น ที่จะทำได้ ดังที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน กรรมก็คือการกระทำ จะกรรมจะทำกรรมอันใดไว้ ดีหรือชั่วบุญหรือบาป จะต้องเป็นผู้รับผลบุญผลบาปนั้น ผู้อื่นไม่ได้รับผลจากการกระทำของเรา เราเป็นผู้รับผลของการกระทำของเรา ผู้อื่นไม่สามารถทำให้เรารับผลจากการกระทำของเขาได้ ดังนั้นขอให้เรา ดูการกระทำของเราตลอดเวลา ดูว่าเราคิดดีพูดดีทำดีหรือเปล่า ถ้าเราคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดี แสดงว่าเรามีความเห็นที่ผิด ความเห็นที่ไม่ดี แสดงว่าเราลืมคำสอนของพระพุทธเจ้า เราก็ต้องมาฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่เรื่อยๆ ฟังแล้วก็เอาไปนึกเอาไปคิดอยู่เรื่อยๆ เพื่อที่จะได้ไม่ลืม พอไม่ลืมเราก็จะได้ ไม่กล้าทำบาป เราจะทำแต่บุญ เราจะ ตัดความโลภความโกรธความหลงไปเรื่อยๆ แล้วผลก็จะ เป็นความสุขความเจริญเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆไป จนถึงความสุขความเจริญขั้นสูงสุด ตามที่พระพุทธเจ้าได้รับกัน ต่อไปเราก็จะได้รับผลอย่างเดียวกับที่พระพุทธเจ้า และพระสาวกทั้งหลายได้รับกัน ถ้าเรามีความเห็นที่ถูกต้อง พอเรามีความเห็นที่ถูกต้องเราก็จะคิดดีพูดดีทำดี ผลก็จะเป็นผลที่ดีตามมา ดังนั้นขอให้พวกเรา พยายามสร้างความเห็นที่ถูกต้อง รักษาความเห็นที่ถูกต้อง ถ้ามีอยู่แล้ว ด้วยการฟังเทศน์ฟังธรรมอยู่เรื่อยๆ ด้วยการระลึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่เรื่อยๆ แล้วเราจะได้คิดดีพูดดีทำดี แล้วเราจะได้ผลที่ดีตามมาต่อไป ขณะที่มีชีวิตอยู่ก็จะมีความสุข ไม่มีความทุกข์ ไม่มีความวุ่นวายใจ หลังจากที่ตายไปก็จะได้ไปสวรรค์ชั้นต่างๆ จนถึงสวรรค์ชั้นสูงสุดคือพระนิพพาน ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป จึงขอฝากเรื่องของการใช้วันหยุดให้ได้กำไร ให้เป็นกำไรบุญ เพื่อที่เราจะได้ มา รับผลที่ดีที่จะตามมาต่อไป ด้วยการฟังเทศน์ฟังธรรม เพื่อให้เกิดสัมมาทิฏฐิความเห็นที่ถูกต้อง พอมีความเห็นที่ถูกต้องก็จะคิด ดีพูดดีทำดี จะไม่คิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดี พอทำอย่างนี้แล้ว ก็จะมีแต่ผลดีตามมา การแสดงก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลา จึงขอยุติ ไว้เพียงเท่านี้ ขอคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศล ที่ท่านได้มาบำเพ็ญกันในวันนี้ จงเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ท่านมีแต่ความสุขและความเจริญ แคล้วคลาดปลอดภัย จากทุกภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง โดยทั่วหน้ากันเธอ